ใครเคยบ้างคะ ลุกขึ้นมาจากถ่ายนะคะ ตอนเช้าลุกขึ้นมา อ้าว มีเลือดออกมาด้วย ตกใจ <laughs> ลองดูนะคะ เตือนภัยค่ะ ถ่ายเป็นเลือด ระวังโรคแฝง ร้ายแรงถึงชีวิต อาการตกใจกลัวสุดขีด จะเกิดขึ้นเมื่อทราบว่าตัวเองถ่ายเป็นเลือด ทำให้คิดไปต่างๆนานาว่าเป็นโรคร้ายชนิดใดกันแน่ เพราะการถ่ายเป็นเลือดเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นริดสีดวงทวารหนัก ฝีบริเวณทวารหนัก และที่หนักสุดๆ เห็นจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ที่ทำให้ใครหลายคนกังวลใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ วันนี้นะคะ เรามาไขข้อข้องใจเพื่อคลายความกังวลกันนะคะ โดยนายแพทย์สุรพันธ์ เอื้อวัฒนามงคล ศัลยแพทย์ระบบลำไส้ใหญ่และทวารหนัก โรงพยาบาลกรุงเทพ ให้ความรู้ว่าการถ่ายเป็นเลือดนั้นเป็นอาการของโรคริดสีดวงทวารหนักที่เกิดจากหลอดเลือดดำของผนังเยื่อบุทวารหนักโป่งพอง เมื่อเกิดขึ้นจะพบเป็นก้อนโป่งพองโผล่ออกมาขณะอุจจาระ หรืออาจทำให้เลือดออกขณะก่อนหรือหลังถ่ายอุจจาระ สาเหตุของการเกิดโรคริดสีดวงทวารหนักที่พบบ่อยมากที่สุดคืออุปนิสัยการขับถ่ายและการกินอาหารได้แก่ไม่ทานอาหารที่มีกากใย เช่นผักผลไม้ จึงมีอาการท้องผูก ถ่ายอุจจาระลำบาก หลายหลายวันถ่ายครั้งหนึ่ง หรือความเร่งรีบต้องกั้นไว้ก่อน ส่งผลให้อุจจาระแข็งต้องเบ่งอยู่นานขณะขับถ่าย ทำให้เกิดแรงดันในช่องท้องมาก เส้นเลือดดำถ่ายเทไม่สะดวกและโป่งพองขึ้น อาการของผู้เป็นริดสีดวงทวารหนัก มักเป็นได้ทั้งภายในและภายนอก แต่ส่วนใหญ่มักเป็นแบบภายใน เริ่มแรกๆมีอาการถ่ายเป็นเลือดสีแดงสดๆ ส่วนสาเหตุอื่นๆได้แก่พันธุกรรม การตั้งครรภ์ เพราะมดลูกใหญ่ขึ้น กดทับหลอดเลือดดำ ทำให้ถ่ายเท ถ่ายลำบากนะคะ รวมถึงคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคตับ เพราะปกติแล้วบริเวณทวารหนักจะมีเลือดมาเลี้ยงมาก และเลือดภายในกลุ่มหลอดเลือดดำเหล่านี้จะไหลถ่ายเทไปสู่หลอดเลือดดำภายในช่องท้อง แต่ถ้าเรามีปัญหาโรคหัวใจหรือโรคตับ เลือดจะถ่ายเทไม่สะดวกและตีกลับมายังหลอดเลือดที่ทวารหนัก ทำให้โป่งพองเป็นริดสีดวงในที่สุด แพทย์แบ่งอาการเป็นสี่ระยะคือ หนึ่ง มีอาการเลือดออก หัวริดสีดวงอยู่ข้างใน สอง ถ่ายอุจจาระแล้วมีก้อนริดสีดวงโผล่ออกมาเวลาเบ่งแต่หดกลับไปได้เอง สาม ถ่ายอุจจาระแล้วมีก้อนริดสีดวงโผล่ออกมาและไม่หดกลับเข้าไปเอง ต้องใช้นิ้วมือนะคะ ดันกลับเข้าไป และ สี่ ริดสีดวงโผล่ออกมาภายนอกไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้ ซึ่งการรักษานั้นในระดับ หนึ่งถึงสอง คือให้ยามีผลทำให้เส้นเลือดหดตัว หรือใช้ยางรัดให้หัวริดสีดวงฝ่อหลุดไปเอง รวมถึงแนะนำให้เปลี่ยนอุปนิสัยการกินและการขับถ่าย ส่วนระดับ สาม และ สี่ ถือว่าเป็นมากแล้วต้องทำการผ่าตัดแต่อาจไม่หายขาด หากเรายังมีพฤติกรรมเดิมๆจะทำให้กลับมาเป็นได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่มีอาการเลือดออกทางทวารหนัก หรือถ่ายเป็นเลือด มักคิดว่าเป็นริดสีดวง แต่อีกโรคหนึ่งที่ร้ายแรงกว่าและแอบแฝงอยู่ในอาการถ่ายเป็นเลือดด้วยเช่นกันคือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ซึ่งหลายคนมักเข้าใจผิดว่าถ่ายเป็นเลือดนั้นต้องเป็นโรคริดสีดวง และอาจรุนแรงถึงขั้นกลายเป็นมะเร็งได้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ คนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่างหาก จะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคริดสีดวงมากกว่าคนปกติ ดังนั้นอาการถ่ายเป็นเลือดจึงเป็นอันตรายร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ นายแพทย์สุรพันธ์อธิบายข้อแตกต่างระหว่างมะเร็งลำไส้ใหญ่กับโรคริดสีดวงทวารหนักว่า ริดสีดวงเกิดจากหลอดเลือดดำในลำไส้ใหญ่โป่งพอง แต่มะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดจากความผิดปกติของติ่งเนื้อตรงเยื่อบุผิวหนังของลำไส้ใหญ่ ซึ่งเกิดจากภาวะเซลล์ในร่างกายเสื่อม และได้รับสารพิษตกค้างในอาหาร และติ่งเนื้อมีขนาดใหญ่ขึ้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ถ่ายอุจจาระมีเลือดปนออกมา เลือดออกจากทวารหนัก อุจจาระมีขนาดก้อนเล็กลง และมีปริมาณน้อย และปวดถ่ายบ่อยเหมือนถ่ายไม่สุด และมีก้อนเนื้อมะเร็งกีดขวางอยู่ รวมทั้งมีอาการท้องผูก ปวด ท้องร่วมด้วย แต่เราสามารถสังเกตที่สีของเลือดที่ถ่ายออกมา ได้ว่าถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดสีคล้ำๆนะคะ ควรรีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ การที่มีก้อนเนื้อไปกีดขวางทางเดินอุจจาระทำให้อุจจาระอยู่ในลำไส้นาน และถูกดูดซึมน้ำ ไปใช้จนแข็ง ทำให้ขับถ่ายลำบากต้องออกแรงเบ่ง เส้นเลือดดำจึงโป่งพอง ทำให้เกิดภาวะเป็นโรคริดสีดวงทวารหนักได้ ฉะนั้นหากเรามีอาการถ่ายเป็นเลือด อย่านิ่งนอนใจควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยโรคว่าเป็นโรคใด ร้ายแรงหรือไม่ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงคือคนที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่มีกากใยน้อย และทานอาหารที่มีไขมันในปริมาณสูง ซึ่งอาจเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ ถ้าไม่อยากเสี่ยงเป็นริดสีดวงและมะเร็งลำไส้ใหญ่คุณหมอสุรพันธ์จึงแนะนำว่าควรฝึกอุปนิสัยการถ่ายให้เป็นเวลา ไม่นั่งนานหรือเบ่งอยู่นานๆ พยายามอย่าให้ท้องผูก รับประทานอาหารประเภทผักผลไม้ และดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ และออกกำลังกายสม่ำเสมอจะพบว่า ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ที่สำคัญเมื่อมีอาการขับถ่ายเป็นเลือด ควรรีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคว่าเป็นริดสีดวงทวารหนักแน่นอน ไม่ใช่โรคร้ายแรง และถ้าเป็นริดสีดวงอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะแผลที่เกิดขึ้นจะมีอาการ ติดเชื้อ และถ้ามีเลือดออกมากอาจเป็นโรคซีดเลือดจางได้ ยิ่งตรวจพบเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่เนิ่นๆจะได้รักษาให้หายขาด ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต จากหนึ่งในสามของผู้ที่ถ่ายเป็นเลือด มักเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ หากตรวจพบและทำการรักษาตั้งแต่ต้นจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ รู้แบบนี้แล้วใครที่มีปัจจัยเสี่ยงหรือพฤติกรรมอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายเสียก่อนจะสายเกินไปนะคะ ทุกทุกวันนี้นะคะ พี่เล็กจะลงคลิป YouTube ทุกวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกนะคะจะลงตอนช่วงเช้า เก้าโมงครึ่งค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายนะคะ ก็คือ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ คือ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้ทุกๆวันเลยนะคะ <laughs> ก็คือโดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ สามารถติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือถ้าสะดวกก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างขวามือเข้ามาได้นะคะ เป็น แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาจะสะดวกที่สุดเลยนะคะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็สแกน แล้วก็มีอะไรอยากสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เอ่อ ถ้าตอบได้พี่เล็กจะรีบเข้าไปตอบทันทีเลยนะคะ ต่อให้ตอบไม่ได้ก็จะเข้าไปหาข้อมูลมาให้นะคะ แล้วก็จะตอบไปในให้เลยนะคะ หรือไม่ก็เขียนไว้ เอ่อ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ว่าใครเคย เอ่อ มีถ่ายเป็นเลือดหรือว่าข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเขียนไว้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถามเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ค่ะนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ